เอาเฉพาะดาบ lightsaber ของราชาใต้ดินระดับ SSR บวกวันที่ แปด นี้เจอกันอย่างแน่นอน และหลังจากที่ตัวละครของเขาเข้ามาสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีน
Okay.
ก็ทำให้ใครหลาย ๆ คนตื่นตาตื่นใจมาก ๆ เกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเผาไหม้แบบใหม่ ที่เวลาเขาระเบิดแต่ละทีมมันรุนแรงมาก ๆ อีกทั้งการระเบิดของเขายังสามารถเพิ่มเลือดสำรองให้กับตัวละครตัวนี้แบบโคตรของโคตรเยอะ เอาเป็นว่าหลังจากที่ผมได้ทำการ Review ตัวละครตัวนี้ไปแบบธรรมดา วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาดูในฉบับอัปเกรดเป็น ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงพร้อมกับ skill ปลุกตื่น passive SSR บวกไปเป็นเลเวลที่ สอง ว่ารายละเอียดต่างๆทั้งหมดของตัวละครตัวนี้ เมื่อเราอัปเกรดสุดหรือว่าลงทุนจนสุดตัวของมันจะเก่งและโกงมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมข้อมูลทั้งหมดของตัวละครตัวนี้อย่าลืมที่ช่วยกด LIKE คลิปวิดีโอนี้ กด SHARE คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีน หลังจากที่ผมได้ทำคลิป Review ตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนราชาใต้ดินระดับ SSR บวกมันก็ทำให้เพื่อนๆหลายๆท่านนั้นตื่นตาตื่นใจมากๆเกี่ยวกับสถานะเผาไหม้แบบใหม่รวมไปถึง passive skill ตัวที่ออกแบบมาเพื่อเอามา combo กับ skill ปลุกตื่นระดับ SSR บวกตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้นเพราะทุกครั้งที่มีการระเบิดจากสถานะเผาไหม้แบบใหม่เจ้าตัวราชาใต้ดิน SSR บวกตัวนี้จะดูดซับ damage ที่ฝั่งศัตรูนั้นได้รับทั้งหมดและนำมาเปลี่ยนแปลงเป็นหลอดเลือดเม็ด gem สีม่วงที่อยู่ใต้เลือดสีเขียวตรงนี้ ยิ่งถ้าเกิดเขาทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติด damage เผาไหม้ระเบิดเยอะเท่าไหร่ตัวละครของเขาก็จะมีเลือดที่เยอะแบบเยอะโคตรๆและสิ่งที่ดีไปกว่านั้นตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวแทงถึกภายในทีมแบบสุดๆ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนนั้นตื่นตาตื่นใจมากๆเพราะว่าสถานะเผาไหม้แบบใหม่ของเขาอันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงอยู่พอสมควร อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครตัวนี้สามารถลบไม่ย่อท้อแบบพิเศษของฝั่งศัตรูได้ทั้งทีมด้วยนะ เอาเป็นว่าหลังจากที่ผมได้ทำคลิป Review แบบธรรมดาไปแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูการอัปเกรดเป็น ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงพร้อมกับ skill ปลุกตื่น passive SSR บวกไปเป็นเลเวลที่สองว่าความสามารถต่างๆ ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาตัวละครตัวนี้จะโกงมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครตัวนี้คุ้มค่ากับการเปิดตั๋วดำหามาใช้ไว้ในทีมหรือเปล่า เริ่มแรกเดี๋ยวเรามาดู
Okay.
passive skill ติดตัวแบบดั้งเดิมกันก่อน ราชาใต้ดินระดับ SSR บวกจะได้รับหลอดเลือดสีม่วงแบบพิเศษมาจำนวน แปดร้อยเปอร์เซ็นต์คิดจากพลังโจมตีพื้นฐาน หลังจากที่เราทำการอัปเกรดไปเป็น ห้า ดาวเหลืองตัวละครของเขาก็จะเพิ่มเลือดมากขึ้นเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์และถ้ายิ่งเราปั้นไปเป็น ห้า ดาวม่วงได้เลือดสีม่วงพิเศษก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์และคิดดูนะคุณผู้ชมถ้าหากเราปั้นพลังโจมตีเยอะเอาพลังโจมตีตรงนั้นไปบวกกับเปอร์เซ็นต์ที่ได้มา หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลือดเจ้าตัวละครตัวนี้เมื่อเริ่มเข้าเกมแม่งจะเป็นอะไรที่โคตรของโคตรเยอะ ต่อมาจะเป็น skill passive ปลุกตื่นระดับ SSR บวกตัวละครราชาใต้ดิน SSR บวกจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษ ซึ่งความเสียหายจากการเผาไหม้จะคิดอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผล damage ต่อเนื่องหลังจากที่ตัวละครใดๆก็ตามทำการเคลื่อนไหวสถานะเผาไหม้แบบพิเศษตัวนี้ก็จะทำการระเบิดออกไปทันทีพร้อมยังสามารถโอนย้ายการเผาไหม้แบบพิเศษตัวนี้ไปยังตัวละครอื่นๆจนครบสามครั้งและที่ดีไปมากกว่านั้นเจ้าตัวราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ บวกจะทำการดูดซับความเสียหายที่ศัตรูได้รับจากการเผาไหม้แบบพิเศษมาเปลี่ยนแปลงเป็นการฟื้นฟูหลอดเลือดสีม่วงให้กับตัวละครของตัวมันเองหลังจากที่เขาได้ทำการอัปเกรด passive skill ปลุกตื่นระดับ เอส เอส อาร์ บวกไปเป็นเลเวลที่สองโอกาสที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า ulti ทีหนึ่งยังไงก็น่าจะติดหกตัวอย่างแน่นอนส่วน damage การเผาไหม้จะคิดไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเยอะกว่าเดิมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การดูดซับความเสียหายของระเบิดเผาไหม้แบบพิเศษแล้วก็การฟื้นฟูหลอดเลือดสีม่วงอันนี้จะอยู่เหมือนเดิมแต่จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่เลยนั่นก็คือตัวละครราชาใต้ดินระดับ เอส เอส อาร์ บวกเขาจะได้รับโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือการอัปเกรด ulti ไปเป็นอาวุธลับเฉพาะสามดาวอันนี้ต้องขอข้ามไปก่อนเนื่องจากเดี๋ยวเร็วๆนี้เจ้าตัวอาวุธเฉพาะของเขาก็จะทำการอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนในวันที่แปดตัวดำดาวกระจายผมมีดองรอไว้อย่างเยอะเอาไว้ถ้าเกิดมันเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปเปิดสุ่มแล้วก็นำมา Review ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบเต็มๆดีกว่าเพราะถ้าเกิดพูดไปในคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นภาพอะไรมากมายหรอกว่ามันจะโหดกว่าเดิมหรือเปล่าแต่โดยรวมสอง skill นี้ที่อัปเกรดไปเพิ่มเติมมันก็ทำให้ตัวละครตัวนี้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะไม่ว่าจะเป็น skill passive ติดตัวที่จะมีการเพิ่มเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้ง skill ปลุกตื่น เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้มีโอกาสติดเผาไหม้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็จะแรงขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หากถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูมันติดเผาไหม้แบบพิเศษตัวนี้จำนวนหกตัวแล้วระเบิดพร้อมๆกันหลอดเลือดสีม่วงของราชาใต้ดินระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้จะมีเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆเผลอๆบางทีอาจจะทะลุเกินหลอดสีเขียวหลอดสีม่วงไปเลยก็เป็นไปได้เนื่องจาก skill ติดตัวการเพิ่มหลอดเลือดสีม่วงของเขาตรงนี้มันสามารถเก็บได้ไม่เกิน สิบห้า เท่าหรือถ้าเทียบง่ายๆก็คือเก็บได้ไม่เกิน สิบห้า เม็ด gem แล้วเพื่อนๆลองคิดดูหนึ่งเม็ด gem มีเลือดอยู่สักประมาณ สองแสน หน่วยเอา สองแสน ไปคูณ สิบห้า ตัวละครตัวนี้มีเลือดสำรองอยู่ที่ สาม ล้านหน่วยแล้วนะคิดดูถ้าหากเราปั้นพลังโจมตีพื้นฐานของเขาให้ได้สักประมาณ สองสาม ล้านลงไปเจอกันในสนามที turn แรกนี่ตีกันไม่ตายเลยนะเอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดจากเท่าที่ผมไปดูมาตัวละครตัวนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ในเรื่องของการผ่านด่านลง พี วี พี ลงโหมด real time หรือแม้กระทั่งโหมดใหม่ที่จะเป็นการ พี วี พี แบบเก็บ rank ตัวละครตัวนี้ก็มีความสามารถแบบครบเครื่องอยู่ในระดับหนึ่ง ulti โจมตีหมู่ลบไม่ย่อท้อแบบพิเศษได้ทั้งทีมหนึ่งครั้ง skill passive ติดตัวเพิ่มหลอดเลือดสำรองขึ้นมาสีม่วงที่ไม่สามารถโดนตัดเลือดได้ skill ระดับ เอส เอส อาร์ บวกมีสถานะเผาไหม้แบบพิเศษซึ่ง damage มันก็จะระเบิดแรงอยู่พอสมควรและไอ้จังหวะที่มันโอนย้ายไปมันก็จะมีการระเบิดเบิ้ลขึ้นไปอีกนะหากสอง skill นี้ combo คู่กันเจ้าตัวนี้ก็จะมีหลอดเลือดเยอะขึ้นกว่าเดิมแบบโคตรๆถ้าใครมีตั๋วดำดองรอไว้และเป็นตัวละครที่เพื่อนๆอวย ชอบ ผมมองว่าตัวละครตัวนี้ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดเลยในการเปิดกาชา ยังไงถ้าหากเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอะไรอยากจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวละครตัวนี้สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ชอบไม่ชอบอะไรยังไงบอกกันมาได้อย่างเต็มที่ และก่อนคลิปนี้จะจบลงกันไปเดี๋ยวเรามาดูความโหดของตัวละครตัวนี้กันอีกสักหนึ่งรอบ
Okay.
เริ่มแรกพอเราเข้าสู่สนามสังเกตดูเจ้าตัวราชาใต้ดิน SSR บวกจะมีการบวกเลือดเพิ่มเติมขึ้นมา จากโดยปกติตัวละครอื่นๆจะมีหลอดเลือดสีเขียวอยู่แค่หลอดเดียวเท่านั้นแต่ราชาใต้ดิน SSR บวกจะมีหลอดเลือดสีม่วงเพิ่มเติมขึ้นมาเกือบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีเม็ด gem เลือดสำรองเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งเม็ดหากลองย้อนมาดูตอนเริ่มเกมเลือดของเขาจะบวกเพิ่มเติมขึ้นมาห้าล้านแปดแสนกันเลยทีเดียวเชียวนะและถ้าหากเรา ulti ใส่ฝั่งศัตรูไปปุ๊บฝั่งศัตรูเขาจะติดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษอย่างนี้ทันทีเมื่อมีตัวละครอะไรใดๆทำการขยับเขยื้อนก็ตามระเบิดตัวนี้ก็จะทำการแตกออกและก็จะบวกเลือดเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับราชาใต้ดิน SSR บวกเข้าไปอีกซึ่งความแกร่งความโกงความโหดของเขาก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะสถานะลูกไฟตัวนี้จะสามารถโอนย้ายไปให้ศัตรูตัวอื่นๆภายในทีมได้ไม่ว่าจะเป็นกระบองเหล็กสลับมาซอมบี้ซอมบี้ไปกระบองเหล็กซอมบี้ไปอะตอมอะตอมไปแฟดแฟดไปอะตอมอะตอมไปแฟดอะไรอย่างนี้คือสลับได้หมดทั้งทีมจนครบสามครั้งและคิดดูถ้ายิ่งมันระเบิดไปเรื่อยๆแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเจ้าตัวราชาใต้ดิน SSR บวกตัวนี้ก็จะมีเลือดมากขึ้นเป็นทวีคูณลองสังเกตดูตอนนี้มีอยู่สี่ gem ทัศมกิโจมตีไปอีกหนึ่งดอกและลองสังเกตเลือดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วอ่ะปูบอมโจมตีไปปุ๊บโอ้ยโดนไปเต็มๆกระบองเหล็กโดนหนักมากเอาแล้วก็โดนระเบิดไปอีกเมื่อกี้เอาตายฟื้นตายฟื้นเดี๋ยวดู gem เต็มหัวครับบอกเลยฮะนะจุดๆนี้คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงและดีมากๆนะในเรื่องของการเพิ่มเลือดสำรองแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวละครตัวนี้จะมีแต่ข้อดีเพราะข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันเพราะถ้าหากตัวละครตัวนี้มีความเร็วที่น้อยกว่าเจ้าตัวแฟลชประกายแสงระดับ SSR บวกหรือเกียโรเกโรระดับ SSR บวกตัวละครตัวนี้ติดใบของเกียโรเกโรขึ้นมาไม่ได้ ulti ก็ถือว่าจบเลยครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้และก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกด
Okay.
LIKE ให้กับคลิปวิดีโอนี้กด SHARE ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน